ทางด้านมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะก็ได้จับมือกับสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยค่ะเปิดเป็นหลักสูตรพัฒนาผู้ประกอบการเครือข่าย สี่จุดศูนย์ นะคะเพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการรู้เท่าทันพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปค่ะ ทางสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการเชิงสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้ลงนามความร่วมมือกับสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยเปิดหลักสูตรพัฒนาผู้ประกอบการเครือข่าย สี่จุดศูนย์ ระยะสั้นเพื่อยกระดับความรู้ความสามารถนักธุรกิจขายตรงและนักธุรกิจทั่วไปให้สามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองและองค์กรให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งโดยผู้ที่เข้าอบรมหลักสูตรพัฒนาผู้ประกอบการเครือข่าย สี่จุดศูนย์ ก็จะสามารถสร้างแรงจูงใจในการปรับปรุงพัฒนาตนเองเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้อย่างตรงจุดทั้งในเรื่องของการสร้างศักยภาพทางอาชีพการสร้างภาพแบรนด์สินค้าการสร้างโน้ตฮาวการขยายช่องทางธุรกิจผ่านระบบแฟรนไชส์และที่ก็สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งด้วยนะคะและยังสามารถปรับโครงสร้างทางธุรกิจไปสู่แพลตฟอร์มธุรกิจใหม่ๆทั้งธุรกิจ Modern Trade ธุรกรรมทางการเงินเครื่องมือทางการเงินเป็นต้นค่ะเพราะว่าความสำเร็จของธุรกิจและการแข่งขันธุรกิจไม่ได้อยู่แค่เพียงการมีทั้งเทคโนโลยีที่สูงกว่าหรือว่าทันสมัยกว่าไว้ในครอบครองนะคะแต่ว่าอยู่ที่การเลือกใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดพร้อมกับการยกระดับความสามารถให้กับผู้ประกอบการทำธุรกิจขนาดเล็กและกลางอย่างยั่งยืนสุดท้ายนำไปสู่การปรับภาพลักษณ์ธุรกิจให้เกิดความน่าเชื่อถือนั้นมีความทันสมัยทันต่อเหตุการณ์และรู้เท่าทันพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปค่ะโดยหลักสูตรนี้จะเปิดอบรมระหว่างวันที่ เก้า กุมภาพันธ์จนถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะส่วนผู้ที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อีเมลที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยค่ะ